ฮาราคิรี หรือเซ็ปปุกุ ทำไมถึงเลือกยอมตายอย่างทรมาน ดีกว่าอยู่อย่างไร้เกียรติ ลองนึกภาพตามนะคะ ชายชาตินักรบในชุดพิธีการสีขาวบริสุทธิ์ คุกเข่าลงอย่างสงบนิ่ง สายตาแน่วแน่ไม่หวั่นไหว เบื้องหน้าของเขาคือมีดสั้นเล่มหนึ่ง และในอีกไม่กี่อึดใจต่อมา เขาก็ใช้มีดเล่มนั้นปลิดชีวิตตัวเองด้วยการคว้านท้อง ในสายตาของคนปัจจุบัน นี่อาจเป็นการกระทำที่น่าสยดสยองและยากจะเข้าใจ แต่สำหรับซามูไรในญี่ปุ่นยุคโบราณ การกระทำที่เรียกว่าเซ็ปปุกุ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อฮาราคิรี กลับเป็นการกระทำที่ทรงเกียรติที่สุด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง History Bite นะคะ วันนี้เราจะมาไขปริศนาที่ขัดแย้งกับความรู้สึกของคนส่วนใหญ่กับคำถามที่ว่า การกระทำที่รุนแรงและเจ็บปวดอย่างการคว้านท้องตัวเอง กลายมาเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของเกียรติยศสำหรับซามูไรได้อย่างไร มันคือการหนีความอัปยศ หรือคือการประกาศศักดิ์ศรีครั้งสุดท้ายกันแน่ ไปหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องย้อนเวลากลับไปในญี่ปุ่นยุคศักดินาค่ะ โดยเฉพาะในยุคเซงโงกุ หรือยุคสงครามกลางเมืองที่รบกันแทบไม่หยุดหย่อน ในยุคสมัยนั้น ชนชั้นที่สำคัญที่สุดก็คือซามูไรหรือเหล่านักรบค่ะ ชีวิตของซามูไรถูกหล่อหลอมด้วยหลักปรัชญาที่เรียกว่าบูชิโด หรือวิถีแห่งนักรบ มันไม่ใช่แค่กฎการต่อสู้ แต่มันคือปรัชญาการใช้ชีวิตที่ให้ความสำคัญกับเจ็ดคุณธรรมหลัก แต่หัวใจของมันจริงๆ คือความซื่อสัตย์ภักดีต่อเจ้านาย และที่สำคัญที่สุดคือ เมโย หรือเกียรติยศค่ะ สำหรับซามูไรแล้ว เกียรติยศมีค่ามากกว่าชีวิต การถูกจับเป็นเชลยในสมรภูมิ การพ่ายแพ้อย่างน่าอัปยศ หรือการทำให้ชื่อเสียงของเจ้านายและวงตระกูลต้องมัวหมอง ถือเป็นสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตายซะอีกค่ะ และในโลกที่โหดร้ายแบบนั้น ความตายจึงกลายเป็นทางเลือกหนึ่ง ที่จะใช้พิสูจน์และรักษาเกียรติยศของตัวเองไว้ แล้วการทำฮาราคิรีมันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไง หลักฐานชิ้นแรก ๆ ที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ชี้ไปที่เหตุการณ์ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม หรือคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวละครเอกของเราคือ
มินาโมโตะโนะโยริมาสะ
ซามูไรและกวีสูงศักดิ์วัย เจ็ดสิบสี่ ปี ในตอนนั้นเขานำทัพต่อสู้ในศึกอุชิ แต่กองกำลังของเขากำลังจะพ่ายแพ้ เมื่อรู้ตัวว่าหนีไม่พ้น และกำลังจะถูกศัตรูจับตัวไปประจานให้เสื่อมเสียเกียรติยศ แทนที่จะยอมให้เป็นเช่นนั้น โยริมาสะตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน เขาคุกเข่าลงในวัดเบียวโดอิน หันหน้าไปทางทิศตะวันตก แต่งบทกวีอำลา และใช้มีดสั้นของตัวเอง กรีดหน้าท้องเป็นรูปกากบาท นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฮาราคิริ กลายเป็นต้นแบบของการตายอย่างมีเกียรติในสมรภูมิ คือการประกาศว่า ฉันคือผู้ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองจนลมหายใจสุดท้าย และฉันจะไม่ยอมให้ใครมาย้ำเกียรติฉันได้ จากจุดเริ่มต้นในสมรภูมิ พอญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคเอโดะที่บ้านเมืองสงบสุข การทำฮาราคิริก็เปลี่ยนรูปแบบไปค่ะ มันไม่ได้เป็นแค่ทางเลือกในสมรภูมิอีกต่อไป แต่กลายเป็นรูปแบบการลงโทษอย่างเป็นทางการสำหรับซามูไรที่กระทำความผิดร้ายแรง การได้รับโทษให้ทำฮาราคิริ ถือเป็นอภิสิทธิ์นะคะ เพราะมันหมายถึงว่า แม้คุณจะทำผิด แต่รัฐบาลหรือโชกุนยังยอมรับในเกียรติยศความเป็นซามูไรของคุณอยู่
ให้โอกาสคุณได้ตายอย่างสมศักดิ์ศรี
แทนที่จะถูกตัดหัวเหมือนอาชญากรทั่วไป และเรื่องราวที่ทำให้แนวคิดนี้ฝังรากลึกลงในวัฒนธรรมญี่ปุ่นมากที่สุด ก็คือตำนานของ สี่สิบเจ็ด โรนินค่ะ เรื่องมันเริ่มจากอาซาโนะ นากาโนริ ไดเมียวหนุ่มที่ถูกขุนนางแก่เจ้าเล่ห์อย่างคิระโยชินากะกลั่นแกล้งและดูถูกจนทนไม่ไหว ชักดาบออกมาจะทำร้ายคิระในปราสาทของโชกุน ซึ่งเป็นความผิดร้ายแรงมาก ผลก็คือท่านอาซาโนะถูกตัดสินให้ต้องทำเซปปุกุทันที การตายของเจ้านายทำให้ซามูไรผู้ภักดีของเขา สี่สิบเจ็ด คนต้องกลายเป็นโรนิน หรือซามูไรไร้นาย พวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต คือจะปล่อยให้เจ้านายตายอย่างเสียเกียรติ หรือจะลุกขึ้นมาล้างแค้นเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรี แม้จะรู้ว่าปลายทางคือความตายก็ตาม หลังจากวางแผนอย่างอดทนมานานเกือบสองปี ในคืนหิมะตกคืนหนึ่ง เหล่า สี่สิบเจ็ด โรนินก็ได้บุกเข้าไปในคฤหาสน์ของคีระ และจัดการล้างแค้นได้สำเร็จ พวกเขาตัดหัวของคีระและนำไปวางไว้หน้าหลุมศพของท่านอาซาโนะเจ้านายของพวกเขาเพื่อประกาศว่าภารกิจกู้เกียรติได้ลุล่วงแล้ว แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นค่ะ การล้างแค้นของพวกเขาแม้จะทำไปเพื่อความภักดี ก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายของโชกุนอย่างร้ายแรง จุดที่ตึงเครียดที่สุดจึงมาถึง นั่นคือคำตัดสินของโชกุนค่ะ โชกุนตกอยู่ในที่นั่งลำบากค่ะ ถ้าประหารพวกเขาเหมือนอาชญากร ก็จะขัดกับความรู้สึกของประชาชนที่ยกย่องเหล่าโรนิน ในฐานะวีรบุรุษผู้ภักดี แต่ถ้าปล่อยไป กฎหมายก็จะไร้ความศักดิ์สิทธิ์ และในที่สุดคำตัดสินก็ออกมา โชกุนได้มอบเกียรติครั้งสุดท้ายให้แก่พวกเขาทั้งหมด โดยอนุญาตให้โรนินทั้งหมด กระทำเซปปุกุ
อย่างสมศักดิ์ศรี
แทนการถูกประหาร นี่คือการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าการกระทำของพวกเขานั้น แม้จะผิดกฎหมาย แต่ก็เปี่ยมด้วยเกียรติยศของซามูไรค่ะ ทันทีที่เรื่องราวนี้แพร่ออกไป เหล่า สี่สิบเจ็ด โรนินก็กลายเป็นตำนานอมตะค่ะ เรื่องราวของพวกเขาถูกนำไปแต่งเป็นละครคาบุกิ
ละครหุ่นบุนรากุ
และได้รับการเล่าขานไปทั่วแผ่นดิน พวกเขากลายเป็นต้นแบบของความซื่อสัตย์ภักดี และการยึดมั่นในเกียรติยศ หลุมศพของพวกเขาที่วัดเซนกากุจิ กลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนเดินทางมาเคารพจนถึงทุกวันนี้ค่ะ มรดกของฮาราคิริ และเรื่องราว สี่สิบเจ็ด โรนิน ได้หล่อหลอมจิตวิญญาณความเป็นญี่ปุ่นอย่างลึกซึ้ง
แม้ว่าพิธีกรรมฮาราคิรีจะถูกสั่งห้ามอย่างเป็นทางการไปแล้วในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม
หลังจากการปฏิรูปเมจิ แต่แนวคิดเรื่องการตายอย่างมีเกียรติ ก็ยังปรากฏให้เห็นในหน้าประวัติศาสตร์ยุคต่อๆมาค่ะ และนี่คือคำตอบของคำถามสำคัญที่เราตั้งไว้ การคว้านท้องตัวเองกลายเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศ เพราะมันไม่ใช่แค่การฆ่าตัวตาย แต่เป็นการแสดงออกถึงพลังอำนาจในการควบคุมตัวเองครั้งสุดท้าย เป็นวิธีพิสูจน์ความกล้าหาญที่ไม่กลัวความเจ็บปวด เป็นการยอมรับผิดอย่างสูงสุด และเป็นการประกาศความภักดีที่ไม่อาจสั่นสะเทือน ทั้งหมดนี้คือหัวใจของวิถีบูชิโดที่ซามูไรยึดถือยิ่งกว่าชีวิต ดังนั้นเส้นแบ่งระหว่างการฆ่าตัวตายเพื่อหนีความอัปยศ กับการปลิดชีวิตเพื่อรักษาเกียรติยศ มันอยู่ที่เจตนาค่ะ ฮาราคิริคือการเลือกที่จะตายอย่างมีสติและมีเป้าหมาย เพื่อปกป้องสิ่งที่มีค่ามากกว่าลมหายใจ นั่นคือเกียรติยศนั่นเองค่ะ สรุปสั้นๆก็คือฮาราคิริไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ที่ทรงเกียรติที่สุดตามความเชื่อของซามูไร แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่าแนวคิดเรื่องเกียรติยศที่สำคัญกว่าชีวิต ยังคงมีอยู่ในสังคมปัจจุบันของเราไหม หรือมันเป็นเพียงแนวคิดที่ล้าสมัยไปแล้ว ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง History Bite เพื่อไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ทั้งสนุกและน่าทึ่งแบบนี้อีกในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ